สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านครับผม Boonbaramee98 Channel นะครับ ใน อี พี นี้นะครับ จะพาพี่ๆทุกท่านมาดูพระอีกชุดหนึ่งนะครับที่ได้มานะครับ หลาย อี พี นะครับ ผมจะพาพี่ๆทุกท่านไปชมพระเหรียญจากเกจินะครับ ที่ได้รับความนิยมในกระแสในปัจจุบันนะครับ แต่ทีนี้ผมก็เลย ได้พระอีกประเภทหนึ่งหรืออีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดกรรมการเล็กเนาะได้มานะครับ เป็นพระนะครับ ผงพายกุมารนะครับ เป็นขุนแผนนะครับ พายกุมารนะครับจริงๆในกล่องนะจะเขียนว่าของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับอของจังหวัดระยองนะครับ จริงๆแล้วพระชุดนี้นะครับจะเป็นชุดที่ได้มาพร้อมนะครับพร้อมอลูกอมกันภัยนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับ ลูกอมพรายกุมารเช่นกันนะครับพระขุนแผนนะครับเป็นพระผงชุดนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเท่าที่ทราบนะครับนี้ออกวัดออกวัดระฆังนะครับ ออกวัดระฆังนะครับ โดยท่านอาจารย์ชินพรสุขสุขสถิตนะครับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อสาครนะครับ ซึ่งหลวงพ่อสาครนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมอยู่แล้วนะครับฉะนั้นมวลสารที่เอามาใช้นะครับ ก็เป็นมวลสารของพายผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ผมใส่กันกระแทกไว้นะครับนี่นะครับ ทั้งชุดจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเลี่ยมกรอบทองไมคอนมาให้นะครับ ทั้งขุนแผนทั้งลูกอมนะครับ นี่นะครับเนี่ยผมให้ดูผมให้ดูนะครับ เศษเขาเรียกเป็นพระที่มีจะบอกว่ามีประสบการณ์ด้วยนะครับ ชุดรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นพอเป็นกรอบทองไมคอนก็สามารถที่จะพร้อมที่จะขึ้นคอนะครับบูชาได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละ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 องค์ก่อนนะครับขออนุญาตนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับนี่นะครับ ข้างหน้าเป็นอาบทองนะ เป็นอาบทองนะครับขุนแผนอาบทอง ข้างหลังเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดสาลิกาคู่นะตะกรุดทองทองเหลืองนะครับตัวนี้เป็นตะกรุดทองเหลืองสาลิกาคู่นะครับ เป็นผงนะครับใบลานนะครับ ชุดในมือผมนี้นะนะครับ ฝังตะกรุดสองดอกด้วยนะครับ นี่นะครับ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ ฉะนั้นพิธีนะครับออกจากวัดระฆังแล้วก็ปลุกเสกนะครับนะครับ โดยท่านเจ้าวาดแล้วก็ที่สำคัญคือมวลสารนะครับเป็นผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมอยู่แล้วนะครับ ที่เอามาร่วมนะครับ เอามาร่วม เอามาเป็นมวลสารนะครับ อันนี้เป็นอาบทองนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ที่จะเห็นชัดๆนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ เห็นผงขาวๆเนาะนะครับ ส่วนพายกุมารหลายท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าคืออะไรของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ จัดสร้างแล้วก็ นะครับ โดยลูกศิษย์ของหลวงพ่อสาครอีกท่าน หนึ่งนะครับที่ ที่ ที่ทำขุนแผนพายผงพายกุมารออกมานะครับ ก็คือท่านอาจารย์ชินพรนะครับ โอเคนะครับ นี่คือนะครับ จะเห็นว่าสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ มีประสบการณ์ด้วยนะครับ ท่านใดที่ชอบในลักษณะของพระขุนแผนนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับ นี่ แล้วก็ที่สำคัญคือมีลูกอมผงพายกุมารเช่นกันนะครับ นะครับ เนื้อพุทธผงพุทธคุณก็มวลสารก็จากพายกุมารหลวงปู่ทิมเช่นเดียวกันนะครับ นี่ ครับให้ดูชัดๆเห็นไหมครับอ่า อ่านะครับ นะครับเลี่ยมกรอบทองไมคอนให้เรียบร้อยนะครับ เรียนพี่ๆทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ไปเปลี่ยนกรอบเนาะหรือสามารถที่จะ ขึ้นคอด้วยกรอบทองไมคอนเนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้เอาน้ำยาเคลือบเล็บเนาะทานะครับ เพื่อจะป้องกันไม่ให้ทองนะครับ มีความมีมีมีเขาเรียกว่าเกิด เกิดความดำนะครับ แล้วก็อยู่ได้ประมาณโอ้โหหลายเดือนครับ อยู่ได้หลายเดือนนะครับ เอาน้ำยาเคลือบเล็บนะครับเนี่ยทาไว้นะครับ แล้วก็ความสดความแจ่มของตัว กรอบจะอยู่ได้นะครับ หลายเดือนแล้วก็ทาครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ จะไม่มีดำนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองไปใช้ดู อันนี้เป็นเนื้อนะครับ เป็นอีกเนื้อหนึ่ง นะครับ ส่วนอีกเนื้อหนึ่งนะครับ เป็นอาบทองเหมือนกันนะครับนะครับ แต่ด้าน แต่เป็นเนื้อของอันนี้เป็นเนื้อนี่นะครับ เป็นเนื้อ ขาวเนาะ เนื้อเป็นเนื้อผงขาวนะครับ ผงพุทธคุณนะครับนี่นะครับพอ เห็นไหมครับ อืม สวยงามนะครับนี่เป็นชุดของชุดกรรมการนะจะมีทั้งลูกอมแล้วก็มีทั้ง ตัวองค์พระขุนแผนด้วยนะครับ นี่ นะครับสามารถหาเช่าบูชาได้นะครับอันนี้ออกที่วัดระฆังนะครับ ฉะนั้นใครที่เป็นสายสมเด็จเอ้ยไม่ใช่สาย ขุนแผนนะครับสามารถที่จะ สอบถามได้นะครับ โอเคครับฝากติดตามบุญบารมีเก้าแปด Channel ด้วยนะครับใน อี พี ต่อๆไปมีรุ่นใดที่จะมาให้พี่ๆได้ชมได้ดูนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ